จริงมากครับ
ขอบคุณบอสชาตรีมากครับขอบคุณที่งานแชมเปี้ยนชิพด้วยครับผ
ขอบคุณ ONE Championship ONE Championship
ม วันแชมเปี้ยนชิพ
วันนี้ครับผมพี่ชายผมรับที่กรอกเอกสารที่ทำโน่นวิ่งเลี่ยงวิ่งอะไรครับผม
สวัสดีครับ
ก็จะครับผมพี่พัดก็จะพามนุษย์ต่างดาวไปรับเงินนะครับเนี่ย ไม่เคยจับเงินแสนนะครับคุณนะ เบ่งจะพลังอยู่นี่แหละ มนุษย์ต่างดาวเคยไปธนาคารไหมเคยขึ้นธนาคารบ้างไหม
ธนาคารอะไร
เอาแล้วใครทำบัตร
จะ ฮะ
ATM ให้ธนาคารให้เขาทำให้
อ๋ออันนี้ตอนที่เราแปลงถ่ายนู่นนะ
ไม่พี่เคยไปขึ้นธนาคารไปธนาคารไหม
เครื่องไป เคยไปไอ้นี่เนี่ยที่ธนาคารพระรามสามที่นู่นน่ะ
เคยไปนะ
ซอยเท่าไหร่ว่า
<laughs> โอ้หน้าตา
ซอย
โอ้ปุ่นละแต่ตัวรัวเด้เมื่อนี้
ตอนที่ยังไม่ถึงซอย 57
ปุ่นนะ เว่ เว่ ลูกเพ่ ลูกเพ่ <laughs> ได้เงินแล้วนะครับ100,000 บาทนะครับเต็มๆขอบคุณบอสชาตรี
สวัสดีครับ ขอบคุณบอสชาตรีมากครับ ชีวิตผมไม่เคยได้จากเหนือก้อนแบบนี้ครับเหนือก้อนลาย ลาแสผมไม่เคยจับเลยครับผม ต้องขอบคุณบอสชาตรีมากครับขอบคุณที่งานวันแชมเปี้ยนชิพด้วยนะคะที่ให้โอกาสผมแล้วก็ผมต้องขอบคุณค่ายพีเคแสนชัยมวยไทยเย็นมากนะครับแล้วก็ผมขอบคุณเสียแขกด้วยแล้วก็ขอบคุณพี่โจด้วยนะครับ ก็ให้โอกาสผมได้ไปดูวันครับ แล้วก็สำคัญที่สุดที่ผมต้องขอบคุณพี่รองมากครับพี่รอง ถ้าพี่รองไม่อยู่ วันมนุษย์ต่างดาวไม่มีครับผมแล้วก็ผมต้องขอบคุณอีกพี่คนหนึ่งชื่อพี่พาครับผมพาผมไปดูมวยช่วง เวลาทุกวัน
ทุกวัน ทุก
ครับผมทุกครั้งครับผม
วัน แล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณพี่
เงิน 100,000 บาทเนี่ย
ขอบคุณ FC ทุกๆคนด้วยแล้วก็ขอบ
แล้วเงิน 100,000 บาทนี่คุณจะไปทำอะไรครับ
100,000 บาทนี่ผมจะครั้งแรก ผมจะต้องใช้หนี้ที่ผมติดหนี้ไว้คงคือ20,000อยู่เพราะว่าแล้วก็
แล้วที่เหลือ
ที่เหลือก็ผมจะส่งให้แม่20,000ครับผม
อยู่ประมาณ 60,000 เงินสด
แล้วก็เหลือประมาณ 50,000
60,000
ประมาณ6ใช่60,000 บาทครับไอ้ 60,000 บาทก็ผมตอนนี้ช่วงนี้ผมพักงานอยู่
สองสองก็เหลือ 60,000 บาท ตกงาน
ผมจะเก็บไว้ใช้ด้วยเก็บไว้ผมจะ
อ๋อ ตกงานใช่ไหมตกงาน ตกงาน
ครับมันก็
บางคนจะว่าไม่ใช่เงินนะจริงนะเงินจริงนะเนี่ยเปิดเลย
ครับผม เย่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 
เกิดมาเคยจับเงินไหมเงินแสนไหม
หลักแสนไม่เคยจับครับ
ไม่เคยเลย ตั้งแต่เกิดมานะ
เกิดมาได้จากแค่ลำหมื่นครับผมเพราะว่าเราทำงานรับเงินเดือนละหมื่นครับผม
เดือนละหมื่น
เพราะว่าเงินละแสน
อู้ ขอบคุณป้าเงินครับผม
อันนี้เลยนะ
นี่คือเงินเลย ตกแล้วมันสิตก
โอ้ย
แต่มือสั่นมือสั่นพี่น้อง
โอ
แล้วทีนี้เงินที่พี่เก็บไว้พี่ต้องเอาไว้ให้มัน
้ เด็บ เคยพูด ตะกอผมเคยได้จากแค่นี้ครับมาสู่ที่แค่นี้ครับผม โอ้นี่
แล้ว
นี่
ทีนี้พี่ก็เก็บไว้หลังจากที่โอนแล้วพี่ก็ เก็บไว้เผื่อว่างานไม่รู้จะได้ทำมาไหนแต่แฟนเพจ
ครับ
YouTube ก็ขอให้ทุกคนติดตามเพจแกให้แกมีรายได้นะครับ
ครับผม ครับแฟนเพจชื่ออะไรครับผม
แฟนเพจก็ชื่อมนุษย์ต่างดาว สิทธิ์ซอยจุวันฉลองง่ายดีภาษาไทย
ครับ
นะครับ
ขอบคุณ FC ทุกคนด้วยนะครับ
ถือเงินไว้ก่อนครับขอบคุณทีมงานวันแชมเปี้ยนชิพขอบคุณบอสชาตรีแทนแกด้วยนะครับ
ครับผม
แกได้มีโอกาสได้ไปดูมวยได้หลาย ๆ อย่าง แล้วก็ ผมไม่รู้จะพูดไงผมดีใจแทนแกครับ
ครับ
เงินพวกนี้พวกผมกับพี่ชายผมก็จะดูแกห่างๆแกจะให้แกประหยัดเงินครับ
ครับ
ส่วนแกจะให้เงินพวกผมสองคนพวกผมไม่เอา แกมีน้ำใจแกบอกจะให้ผม20,000ผมไม่เอาผมไม่ใช่แล้วจะให้พี่พัดอีก10,000พวกผมไม่เอา
ครับ ครับ
เพราะพวกผมนี่อยากให้แกสงสารแก พวกผมก็พออยู่พอกินอยู่นะครับแฟนคลับบางคนอย่าคิดว่าพวกผมจะเอาเงินเอาทองกับแกนะครับมีแต่ดีใจแล้วก็ขอบคุณบอสชาตรีมากครับ
ครับ ขอบคุณบริษัททีมนะครับขอบคุณที่งานแชมเปี้ยนชิพด้วยครับผม
ขอบคุณวันแชมเปี้ยนชิพ วันแชมเปี้ยนชิพ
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 นี่ใช่ถูกเลย
ครับ
ครับ
ครับผมเย้เย้เย้
เก็บไว้ต้องใช้เงินนะต่อไป งาน นี่คือเรียบร้อยแล้วครับ
ครับ
เข้าแล้วหลังจากใช้หนี้ใช้สินแล้วก็เดี๋ยวคิดมันเขานัดประมาณวันที่5จะโอนไปแม่อีก
ครับ
ส่งไปแม่อีกรอบหนึ่ง
วันที่ 5ครับ
นี่ก็ถือว่าวันนี้เราก็ทำตามหน้าที่พวกผม สำเร็จหมดทุกอย่างแล้ว
ครับ
นะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับ
ครับผมแล้วก็ ขอให้พี่เขามีคนติดตามแกเร็วๆเยอะๆ
ครับผม
นะครับเพราะว่า โดนพักงานยาวก็คงนะโดนได้ออกเอ้ย ขอบคุณ FC ครับผมขอบคุณทีมงานทุกคนที่เข้ามาเชียร์แกแล้วก็ขอบคุณพี่ชายที่อยู่เบื้องหลัง
ครับ
พี่พัฒที่ช่วยแกนะครับ
ครับผม ครับ
ครับผมสวัสดีคร
สวัสดีครัับบ๊ายบาย
บ โยกโยกโยก